มื้อนี้สิจวดบ่คือ
ยายสวยมาลำนำแล้ว
อ้ายบอกว่ายายสวยมาลำแล้ว
ยายสวยมาลำด้วยแล้ว ยิ้มเปิ้นเวินอยู่ฮ้านพระ ผู้ใดอยากเห็นยายสวยก็มาฮ้านพระเด้อ สาธุ สาธุ
เอาแล้วล่ะบ่เพิ่นเปิดแล้วล่ะติไป
แล้วแล้ว บ่ พี่น้องเห็นยายสวยบ่
จากแต่ก่อนยาย
ยายสวยมา
บอกไอ้พงเปิดอีกสามเพลงเด้อ
แล้ว
เปิดเพลงอีกสามเพลงนะ
เดี๋ยวพอกันนะฮะได้ปูซาดไว้นะฮะ
โอ้ครับครับ
มื่อนี้
ได้
น้องๆนักศึกษานะคะเพิ่นมา สัมภาษณ์
ไอ้พงอยู่ใส่เหรอ
ยายสวยมานำแล้วนะคะ สาธุสาธุผู้ใดอยากเห็นยายสวย มาหน้าฮ้านเด้อหน้าฮ้านพระเด้อค่ะเด้อ
ละแซกย่างไปหา